ครับพี่น้องช่องปอลำเพลิน Official นะครับวันนี้ได้มาโอกาสมาเตรียมแต้มสีนะฮะมาดูการพัฒนาการของแต้มสีนะฮะวันนี้นะจากวันนั้นสู่วันนี้อีสานนครศิลป์
สวัสดีพี่น้องครับ
อ่ะน้องแต้มอยู่อีสานนครศิลป์ปีนี้ปีเท่าไหร่ละ
สาม
สามปี อยู่สาวหน่อยยักปี สาวน้อยก็สามปี
ปฐมก็สามปี
ประถมก็สามปี
ปีหน้าอยู่วงไหนบุ๊บลูก
อ๋อแสดงว่าอยู่อีสานนครศรีปีนี้ปีที่สามแล้วปีหน้าก็ไม่รู้จะอยู่วงไหนใช่ไหมเพราะว่าอยู่ปีละสามปีใช่ไหม
อาจจะไปอยู่ลำสาวน้อยลำเพลินโชว์
อาจจะอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้
เออเอาบ้านเก่าบ่
อ่าบ้านเก่าเข้าบ้านเก่าไง
เอาบ้านเก่าบ่
ใช่ แต่ว่าพี่จะบอกว่าแต้มสีนะอยู่อีสานนครศรีนี่คือเหมาะที่สุดแล้ว
เออ
วันนี้ก็มีอ่าพระเอกวัดมาสู่สายใยออมแอมพี่เปาพี่น้องปามมี่น้องลบชัยน้องกลลัสิมัน
มามาหลายคนพี่น้องมาให้กำลังใจเนาะ
มาหลายคนมาให้กำลังใจเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดนะฮะแล้วก็เป็นทางผ่านที่
เออไม่ได้อยู่ไกลบอก
จากว่าปีมันอีกแปดเก้าสิบโล แล้วก็จากนี่ไปนางรองก็ไม่ไกลมาก
อ๋อไปงานนางรองเหรอพรุ่งนี้
ก็เลยแบบ ใช่อยู่ใกล้ๆบ้านแต้มสีนะครับพรุ่งนี้อยู่นางรองก็เลยมีโอกาสที่ว่าเออมาเยี่ยมน้องแน่ทางผ่านนะครับพี่น้อง
ดีใจครับพี่น้องครับคือสิล่ะครับถ้าแม่นแต่ว่างอาจารย์มีโอกาสอยากไปหาพี่เปาพวกเก่ากับไปหาพี่น้อง
แต่พี่แต้มไม่เคยไปเลย
มันไม่มีร่างไงพี่
มันก็ใช่ไง
ถ้ามันว่างหนูก็ไป
หรอ
มันอยู่ไกลก็ไปตลอด
ใช่ปีนี้เราว่าแต้มสีทับไร่รับบท ในบทบทบาทเป็นอะไรในลำเรื่องปีนี้ลำเรื่องหยัง
บุญในทำกรรมในกอแต้มเสียบทเป็นแม่โอ้เป็น
อ่า เป็นยังเกาะ
เป็นแม่ภาษา เป็นลูกเป็นลูกของแม่เป้า
เมื่อเจบอลมาแล้ว อ่าเป็นโลหะแม่เป้า
แมน เป็นกระเทย
เป็นกระเทย
ขัดกับ character ตัวเองมากจริงๆไม่ได้
character ตัวเอง
จริงๆตัวเองไม่ได้เป็นอะไรเลยอยากเป็นชายแท้
แต่จริงๆอ่ะ แต่จริงๆพี่เปารับบทเป็นอ่าเป็นชายแท้ตลอดนะแต่ว่ามันตกขมะเป็นกระเทยตลอดในในเรื่องทุกเรื่องเลย
อันนี้ก็คือรับบท
นะฮะ
ใครคิดหนักอยู่ที่ไหนรับบทว่าเป็นกระเทยก็ได้คิดคิดหลายอยู่ที่แรก
ใช่ไหม อันนี้เจมส์บอลนะครับเจมส์บอลมาแล้วเพิ่งลงจากเวที
มาหมื่นแท้
เจมส์บอลธนกิจ
เดี๋ยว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 
มืดกระสร้างมันแต่มันมีคนเบิง
บอกเขา
อ๋อเหรอ สวัสดีน้องเจมส์บอลธนกิจด้วยนะครับก็อยู่กับแต้มสีนะครับ buddy กันนะครับผมปีนี้พี่ขอชมเชยนะฮะแต้มสีคือ มีอ่าโชว์หนึ่งที่มาทันนะฮะก็คือโชว์ แอล จี บี ที วู้
เออ
มีขอดมีขอดไฟให้พี่น้องเลิศนะฮะก็คือโชว์ แอล จี บี ที นะฮะช่อง แอล จี บี ที ก็จะเป็นเพลงอ่าพี่น้องกับมาติดตามละกันมันเป็นอย่างแต่ว่าทำได้ออกมาดีมากคือชมเชยคือ
แม่นบอก
รู้สึกภูมิใจกับน้องหน้าเวทีอันนี้พูดพูดความจริงนะแค่รู้สึกขนลุกรู้สึก รู้สึกแบบว่าภูมิใจในตัวน้องมากๆที่น้องออกทำทำชมโชว์ออกมาได้ดีมากนะฮะทุกคน พี่น้อง
อยากให้พี่น้องมาเบิ่งเด้อ
มาเบิงเด้อพี่น้องอีสานนครศิลป์นะครับปีนี้ปีเท่าไหร่ละ อีสานนครศิลป์ปีเท่าไหร่ละ
ปีสาม
อีสานนครศรีปีสามเธอก็อยู่ปีนี้สามปีเหมือนกันเหรออ๋อ
มาอยู่ปีแรกเลย
ปีนี้
จากเครื่องศิลป์พี่น้องกับมันเป็นว่าเป็นหมอลำคนรุ่นใหม่แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆด้วยนะฮะแล้วก็อยากให้พี่น้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆซึ่งเพราะว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่สีเขียวสีแดงมันมีหลายสีมากๆอยากให้ทุกคนมารับชมแล้วก็เปิดใจให้โอกาสคนที่มีความสามารถได้แสดง
อ่า ใช่ อ่า ใช่ใช่
ได้แสดงศักยภาพ บนเวที
ซึ่งจะบอกว่าผู้บริหารอ่า ของอีสานนครศิลป์ก็เป็นผู้บริหารเดียวกันกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ลำเพลินโชว์
แล้วก็คือเฮียหน่อยนะครับผม เอาครับจะไปแล้วบอ
ต้องขอบคุณบอสแล้วก็ผู้บริหารที่เปิดโอกาสให้แต้มนะครับมีที่ยืนแสดงความสามารถบนเวทีด้วย
นะครับ แมนไม่จำกัดคือแสดงตัวตนของตัวเองเลย
แมน
โดยไม่จำกัด นะครับ
พี่เปาจะบอกให้นะมันมีความสุขมากนะในการที่เราเป็นตัวเองเข้าใจไหม
อ่า อ่า คือมือแต่
เรามีความสุขมากนะเป็นตัวเอง
อ่าใช่ใช่
แล้วพอเรามีความสุขปุ๊บเราสามารถส่งต่อความสุขให้ทุกคนหน้าเวทีได้ด้วย
อ่า
อย่างพี่เปารู้สึกว่าหนูแสดงออกไปมันรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติไหมล่ะ
บ่ฮ้อนแต่ติ
มันรู้สึกว่ามัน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 ทัดใจกับคนที่เข้าใจความรู้สึกเราอ่ะ
อ่า ใช่ ใช่
ใช่เมเปลี่ยนสุดเหรอ <laughs> เอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์เจมส์บอลต่อ
อาจจะได้อ่าสำหรับแต้มสีผ่านไปนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกับน้องบอลหน่อยนะฮะน้องบอลน้องบอลมานั่งนี่แน่คราวหนึ่งให้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ให้พี่คุยน้ำแน่ นะคะนี่คือวันนี้พี่เปาก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมน้องแต้มนะครับ น้องแต้มสีก็คือ
เมนเมน
เอาไงว่าแต้มสีคือใคร แต้มสีคือลูกคนแรกเลยนะฮะในกลุ่มของอั่งเปานะฮะหลังจากนั้นก็จะมาเป็น อ่าหลาย ๆ คนที่จะไปเป็นบรรลุข้อเป็นน้องฟิล์มเป็นน้องชูใจเป็นน้องอ่าปัมมี่หรือ อ่าน้องมานะหรืออะไรรุ่นรุ่นต่อมานะฮะทุกคนนี่ก็คือแต้มสีนะฮะอันนี้คือน้อง
นี้ไปโอ้
พระเอกบอลนะคร
ถอดชุดก่อนัพี่น้อง
บ เจมส์บอลธนกิจ นี่เจ้าของชุดสีม่วงที่พี่เปาใส่ฤดูกาลนี้นะครับ
ปีนี้เป็นสีแดง
ได้มาจากน้องบอลนะครับ ปีนี้
ยังใหม่อยู่เลยเนาะ
ยังใหม่ยังสวยไหมสวยไหมเธอว่าพี่ใส่ขึ้นไหมบนเวที
สวยเดี๋ยวเนาะ ไปว่าเป็นข่อยเขาจะเอาไป
ใช่ไหม
แดง
เพราะว่าชุดสีม่วงใส่สวยนะ
มีแตงมีหยังบ่นี่
ไม่แต่งไม่แต่งถ่ายลงสดๆเลย ก็หน้ามึงแต่งอยู่แล้ว เออเอาหนีเอาไฟหนีนั่นเออนั่น ได้อยู่
นะคะทุกคน
ใช่
เราต้องรอเดี๋ยวเราต้องมีไฟ
อันนี้หนีพระเอกวัดมาแป๊บหนึ่งนะครับ
เวลาแบบ
เดี๋ยวพระเอกวัดจะด่านะฮะ
เอาอยู่ใส่ล่ะ
อยู่นะอยู่ลำโพงขวา
เจ
เพื่อหันหน้าทเวทีอยู่ทางขวาอยู่ทางสทางโบสถ์
เมื่อนี้ อืมเมื่อนี้ทีมงานสาวหน่อย
อ่า แซวไปหาศูนย์ตูนเดอร์สัว
เออติดเช้าไป
พี่สู่สายใยออมแอมพระเอกนางเอกมาหมดเลยพระปิ่นทองแก้วมณีแก้วน้ำหมามาหมดเลย
เออมาเบิร์ดบ่ ว้า มี
แต้มแซวไปทางตูนเดอร์แก้วปณีแก้วไม่แก้วนามาพระปิ่นทองมาเบิด
มาม่าหลายแต่พี่น้องดีใจเนาะมาเยี่ยมยาม
ไม่อันนี้ตั้งใจตั้งใจวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าวันนี้วันหยุดอยากจะมาให้กำลังใจน้องๆอีสานนครศิลป์เพราะว่า
เพื่อนเจ้าเด็ดใส่
นางรอง
ไปใกล้ๆนี่มันออกไปสตึกสตึกนางรอง
ใช่ก็ร้อยร้อยร้อยนิดๆอยู่ร้อยนิดๆอยู่ แต่ก็เต็มใจที่จะมา
นี่มันมันมันออกไปสตึกแล้วก็นางรองเลย
ใช่
สตึกลำไปมาดนางรอง
ครับวันนี้ได้มาให้กำลังใจนะครับ ทีมงานอีสานนครศิลป์จะบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ในฤดูกาลนี้ที่พี่เปาได้มาดูอีสานนครศิลป์นะครับ สมคำลำลือพี่น้องนะครับ เวทีสวยเครื่องเสียงดี
เออ
แล้วก็อ่านักแสดงคือคุณภาพอยู่แล้วนะฮะทุกคนไม่ต้องพูดถึงนะครับ
เออ
อันนี้น้องปาล์มก็มานะครับ น้องปาล์มนี่ปาล์มมี่ก็มานะครับ มาน้ำกันนะครับพี่เปานะครับ
โอ้
อ๋ออีตี้หยุด
อยากมีส่วนตีกันแล้วมาแล้ว
เออ เอายาวาลีตูเถอะ นี่นะชุดสีม่วงก็ของชุดสีม่วงของเจมอน นี่ชุดสีม่วงแต่ว่าชุดแดงนี่สันเบื่อแล้วก็ไม่ให้กูเด้อ
ปีนี้ตัด ปีนี้ตัดว่าหลายชุด
อีแต้มสุดเพชรมึงเบื่อไปเอามาให้กูใส่เนี่ย
ไป
นั่นเบื่อเถอะ
ไปไปเออ อันปีนี้ตัดสองชุด
สองชุดมันบอ
แมนเพราะว่าได้ออกสามฉาก เพราะว่าส่วนได้ออกสี่ฉากพี่เปาแต่ว่าส่วนมากมันมันถึงแค่ฉากฉากฉากสาม
ปีนี้พี่ก็ออกหนึ่งสองห้าแล้วก็สิบสี่สี่
บัตรบัตรที่นี่
สิบเอ็ดห้าฉาก
บัตรที่นี่บอลออกไม่เลี่ยมบอลลำมันก็ต้องได้ใส่ชุดเพชรก็เลยว่าจะไปถอยมาอีกหนึ่งชุด
อ่า
นี่ อันนี้คืออีกชุดชุดเมื่อกี้ขึ้นไปเล่นหมอลำนะแล้ว
สั่งวานนี่เบื่อไปสั่งวานนี่สั่งวาน
อุ้ยถ้าจะเอามาก็มีอีกตัวเออมีอีกนี่นี่
เอาเตะ เอออีนิกอีนิกแล้วเตะ
เออ
โอ้ร้านนิกธนากร
ขายต่อชาวะหลบจีบเลยนางอ่ะ
เออจักบาทละนี่
นางไม่เอาค่าแรงนางเอาแต่ค่าคิดตั้นหกพัน
ไป ว้ายหกพันก็ถือแล้วเนาะ
แม่นางบอกค่าแห้งคิดตันแท้ชวาแท้
กีตันแท้เออ
ก็เลยเอาเลยเพราะว่ามันมันจะต้องสั่งอยู่แล้ว แต่ว่าประตูโขงขอบายก่อนหนักหัวมากเลย
คือ ประตูโค้งหนักมากพี่ขอใส่แค่ขนพอ
แมน แมนใช่คนมัน
ใช่
ความเป็นหมอลำอ่ะเนาะ
อ่า
อืมความเป็นหมอลำความเป็นอะไรกับขอขนเพราะพี่น้องประตูโค้งมันหนัก
อ่า ใช่
มันหนักอีหลีเลยมันแล้วมันจองเดืองหลังเนาะ
ใช่ใช่
มันเดียงหลังไปสิเราก็ต้องพยายามเอาหัวขึ้นมา
วันนี้จะบอกว่าอั่งเปาขออนุญาตนะครับทีมงานผู้บริหารอีสานนครศิลป์นะขออนุญาตมาทำคลิปนะครับกับน้องๆก็บ่ได้อัดผู้ใดหลายคนนี่ครับพี่น้องกับอัตน้องจากของนะครับลงช่องเพราะว่าที่ไปที่มาคือก่อนหน้านี้เขาก็อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก่อนนะครับน้องแต้มสีนะครับก็เลยแบบว่ามาเยี่ยมยามถามข้าวน้องนุงพี่น้องหวังว่าพี่น้องก็คือยังบ่ดามงดามานะพี่น้องก็คือให้กำลังใจลูกๆนะครับทีมงานอีสานนครศิลป์นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องนะครับ
โอ๊ย เออ เออ
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยเอเหรอ
กูเอกูเอ ครับ
โอ้ยสัญญาณเนี่ย
อ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับไปพอกันไหมในคลิปหน้าครับ
ไว้เจอกันนะคะ
ครับฝากผลงานน้องแต้มสีน้องเจมส์บอลธนกิจแล้วก็ทีมงานอีสานนครศิลป์ด้วยนะครับ